อ่าสระไทย
สระไทย
มี ยี่สิบเอ็ด รูป
มียี่สิบเอ็ดรูป
สามสิบสอง เสียง
สามสิบสองเสียง
อ่าชี้เลยลูกสระอา
สระอา
สระอา สระอี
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 สระอือ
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 สระอู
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 สระเอ
สระเอ
สระเอ สระแอ สระแอ ต่อไปสีอะไรคะลูก สีชมพู สระโอ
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 สระอ
สระอ
สระอ ต่อไปสีอะไรคะ
สีม่วง
สระอัว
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 สระเอีย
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 ต่อไปสีอะไรคะลูก
สีฟ้า
สระเอือ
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 สระเออ
สระเออ
สระเออ ต่อไปสีอะไรลูก
สีเขียว
อ่าสระอำ
สระอำสระไอไม้สระเอา
ปรบมือให้ตัวเองดังๆค่ะ เก่งมากๆ